สังเกตนะฮะเสียงหายใจ นะสำหรับขาขึ้นนะ ค่อนข้างที่จะ แบกน้ำหนักเอาการ ขึ้นแล้วก็ลงอีกแหละ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะฮะด้านล่างใต้น้ำตก นะใต้ธารน้ำนะ โอ้ขาก็ค่อนข้างที่จะเปลี้ยแล้วนะฮะ3 คนที่มาด้วยกันเนี่ย รอบด้านก็จะปกคลุมไปด้วย หน่อไม้ไร่นะครับ โอ้หลายครับ ตามข้างทางนะฮะก็จะมีพืชพันธุ์ธัญญาหารนะให้ ชมและสัมผัสนะฮะ ในส่วนนี้ก็น่าจะรับทานได้นะเห็ดขอนขาวนะ เห็ดขอนขาว อันนี้ก็ ขอนขาวเหมือนกันแต่เป็นชนิดที่ว่ารับทานไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะผ่านไป ต้องใช้ความระมัดระวังนะในวิเตอร์2 คนนะ อาจจะมีการพุดดึดได้นะฮะ แข้งของท่านนี่อาจจะบาดไปเลยหรือว่าอะไร สำหรับเส้นทางที่ลงมาใต้น้ำตกก็ ค่อนข้าง ที่จะวิบากนะ กว่าตอนที่ลงไป อ้าว ก็มีการ พบ กิ้งกือใหญ่นะครับ
ไหลไปเลยนะ
มีการเสด็จ ไปเลยทีเดียว
เออทืน
นะ
มันเป็นแต่ไปวะเนี่ย
มีการออกเสียงไอฟิล์มอีกโอ้ยตื่น สุดยอดจริงๆนะสำหรับเส้นทางที่ ลงมาเนี่ยฮะ ตัดขึ้นไปนะฮะดู หลืบหินนะฮะสลับซับซ้อน นะเยอะแยะไปหมดเลย หากก้าวพลาดหรือว่ามัวแต่พูดเหมือนกับผมเนี่ยอาจจะ ลื่นไถลได้รับบาดเจ็บไปเลยทีเดียว
ยังวะ
ฮะ
ลงอยู่บ่
เป็นไปด้วยความทุลักทุเลมากเลยนะ การเดินทางวันนี้นะเป็น adventure มากเลย สูพ่อกันซองเลย
ไปใช่แบบนี้
เอาพ่อสำนีแล้วเนาะ อ๋อเดี๋ยวให้สัมภาษณ์ก็ได้เส้นทางนี่เพียงใด ไปจะได้แนวทางนี่เส้นนี้
โอ้ยลำบากหลายครับย่างว่างๆหนึ่งก็เมื่อนแล้วเกือบล้ม
วน
หัวซักกระเทียมกิน
<laughs> ไอหัวแดงนะฮะมีอะไรจะ
ย่างลงมาก็เมื่อยคือกันล่ะครับ แถมท้ายยังมาตื่นกิ้งกืออีก
โอ้ ก็มีการแอคท่านะฮะอย่าง เหนื่อยแต่ก็คุ้มนะฮะกับประสบการณ์แล้วก็ออกซิเจนที่ได้รับเข้าเต็มปอด ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาพาจากท่านผู้ชมไว้นะเพียงเท่านี้ ส่วนทริปหน้านั้นอาจจะเป็นที่ไหนหรือที่ใดนะก็คอยติดตามกันได้นะครับกับ นายดินทราย เอเวนเจอร์